Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
สวัสดีค่ะ เจอกับตู่อีกแล้วนะคะ แน่นอนว่าเจอกับตู่ต้องเจอกับ how to แน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้ลุคที่ตู่จะมาทำ how to นะคะ ก็คือลุคแต่งหน้าปากนูดแบบเซเลบนั่นเองนะคะ ซึ่งแรงบันดาลใจจากลุคนี้นะคะ เกิดจากการที่ตู่เนี่ยไปดู ไอ จี ของช่างแต่งหน้าระดับประเทศของหลายๆท่านเนี่ยก็จะแต่งหน้าแบบสวยมาก แต่งหน้าแบบละเอียดยิบเลย แต่ว่าเชื่อว่าเครื่องสำอางของพี่ๆเขาเนี่ยต้องดีแล้วก็แพงมากๆ แต่ว่าวันนี้เราเอาใจคนที่แบบงบน้อยใช้สอยประหยัด เราก็เลยแต่งหน้ากันในลุคแบบว่าปากนูดแบบดูเซเลบ แต่เราจะใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อยนั่นเองนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องสำอางถูกๆเนี่ยจะแต่งออกมาแล้วเหมือนช่างแต่งหน้าไหมนะคะ ไม่รู้ว่าเหมือนไหมแต่แต่ก็เหมือนเถอะ <laughs> นะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาลงรองพื้นกันด้วยเลฟลอนฝาดำในตำนานนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเลฟลอนตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆนะคะ ก็คือแน่นทนนานแล้วก็มีความ matte มีความคุมมัน แล้วเราจะเกลี่ยรองพื้นตัวนี้ด้วยฟองน้ำนะคะของ Eve and Boy นั่นเอง แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะของคอลเลกชันเนี่ยปกปิดริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหรือว่าจะเป็นรอยสิวนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำของ Eve and Boy เนี่ยกดเข้าไป ต่อไปแป้งพับตัวนี้นำเสนอมากๆนะคะของ Baby Puff นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าเป็นแป้งหน้าเด็ก แล้วก็คุมมัน คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตู่ชอบมากๆ เพราะว่าเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทย แล้วก็เหมาะกับผิวของผู้หญิงไทยมากๆ ต่อไปจะเป็นการ contour นะคะ เราจะใช้ของ Sivanna นั่นเองนะคะ สีเดิมเลยที่เราใช้ประจำกันอยู่แล้วนะคะ ก็ shading ไปที่หน้านะคะ พยายามทำให้หน้าเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต่อไปนะคะ เราจะทำการไฮไลท์สันดั้งของเราโดยการใช้ เอ็น ว ว ไว เอ็กซ์ นะคะ อายแชโดว์ของ เอ็น ว ว ไว เอ็กซ์ นั่นเองสีนี้เลย ต่อไปจะเป็นการเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นที่เขียนคิ้วของอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาจากตลาดนัดประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ลองหาหาเอา เลือกสีดีๆนะคะ ที่เขียนคิ้วตลาดนัดบางอันนี่สีแดงมาเลย ต่อไปนะคะ เราใช้ตัวที่เรา contour หน้านี่แหละของ Sivanna นะคะ มาทำการคัดเบ้า คัดเบ้าตาของเรานะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่ไม่มีสี แปรงที่แบบไม่เคยจุ่มสีมาก่อนนะคะ เอามาแบบว่า blend นิดนึงให้มันดูฟุ้งๆนะคะ จะได้แบบไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ต่อไปก็จะใช้นะคะของ เอ็น ว ว ไว เอ็กซ์ เนี่ยแหละ ที่เราใช้งัดดั้งของเราออกมานะคะ เอามาทาที่เปลือกตาเลย แล้วก็ทาที่หัวตาด้วยนะคะ แล้วก็ทาที่ใต้คิ้วด้วยนะคะ เพื่อความมีมิติ ต่อไปเราจะทำการกรีดอายไลเนอร์ด้านในตาบนนะคะ โดยการใช้เหมยลินดาในตำนานอีกแล้วนะคะ แต่ว่าตาล่างเนี่ยจะกรีดแค่นิดเดียวพอ แล้วเราก็จะใช้แปรงหัวเล็กๆเนี่ยนะคะ มาเกลี่ยอีกที ต่อไปจะเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะ โดยใช้ของ Mistine So Black นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นอายไลเนอร์ที่ค่อนข้าง matte ต้องรีบๆทานิดนึง พอทาแล้วแบบแห้งไวมากนะคะ ดีจริงๆ ตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า บาท เสร็จแล้วนะคะ ตาเราก็จะมาต่อกันด้วยการดัดขนตา ที่ดัดขนตาของ Oriental Princess นะคะ ดัดไปเลย ตาบนตาล่างนะคะ เพราะว่าตู่เป็นคนตาค่อนข้างตก ดัดไม่ค่อยอยู่ต้องดัดแบบย้ำๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นการปัดมาสคาร่านะคะ ของ Maybelline New York นั่นเองนะคะ จะปัดตัวนี้ไปก่อนนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ปัดทั้งตาบนแล้วก็ตาล่าง ค่อยๆปัดนะคะ ค่อยๆเกลี่ยออกมา ต่อไปนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Barbie Mascara นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ปัดทับไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตาเนี่ยดูโต ต่อไปนะคะ ขนตาที่หลายๆคนถามมาว่าใช้ของอะไร ตู่ใช้ของเซลฟี่นะคะ ตอนนั้นซื้อมานะคะ จากงานกาชาดกล่องละ สามสิบเก้า บาท ต่อไปเราจะเป็นการปัดแก้ม ตู่จะใช้ palette ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็เป็น bronzing ของ Catrice นะคะ เอามาผสมกันนิดนึง เพราะว่าที่ปัดแก้มของตู่เนี่ยมันจะออกแบบว่าสีส้ม หรือว่าสีชมพูแปรดไปนิดนึง ตอนนี้เนี่ยเราต้องการโทนนูด เราก็เลยเอา bronzing เนี่ยมาผสมนิดนึง ให้มันดูแบบเป็นสีแบบว่าออกนวลๆ ดูแบบไม่จัดจ้านมากเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราใช้ตัวที่เรางัดสันดั้งของเรา แล้วก็ทาเปลือกตาเนี่ย เอามาทำไฮไลท์นิดนึงตรงแก้มนะคะ ให้หน้าดูแบบว่าฉ่ำๆ ดู dewy dewy นะคะ ต่อไปจะเป็นการทาปากนะคะ โดยการใช้ Wet n Wild เบอร์ เก้าศูนย์สอง นั่นเองเสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้
เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าแบบเซเลบก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจตู่ได้ และถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะดู how to แต่งหน้าของตู่แบบไม่พลาดนะคะ ลงปุ๊บดูปั๊บนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าจะเป็นกดติดตามกดถูกใจในเพจของตู่นะคะคือเพจ Soundtiss นั่นเองนะคะ S O U N D T I S S นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะคะ เรามีเรื่องราวดีๆแชร์กันทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะเป็นกำลังใจให้ด้วยและสำหรับใครนะคะที่อยากจะ request นะคะสำหรับลุคต่างๆ บอกว่าพี่ตู่อยากได้ลุคมีกระอยากได้อย่างงุ้นอย่างนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าจะ inbox มาในเพจก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแค่นี้ดีกว่า เจอกันใหม่ How to หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ